สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับชุยไฮวินนะครับ ผมมีหน้าที่หลักๆเลยก็คือออกแบบตัววินนะครับเรื่องของเกียร์มอเตอร์ต่างๆอะไรพวกนี้เราจะต้องออกแบบแล้วก็กำหนดไปให้โรงงานผลิตตามที่เราต้องการนะครับเพื่อให้ได้คุณภาพที่เรา สูงสุดที่เราต้องการนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับก็คือเกี่ยวกับรถบรรทุกที่ถ้าดึงไม่ขึ้นแล้วไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับเพราะว่า งานที่เราติดตั้งไปเนี่ยเกิน100คันนะฮะรถบรรทุกอย่างเดียวนะครับยังไม่รวมรถกระบะนะฮะถ้ารถกระบะด้วยเป็นพันครับอันนั้นไม่นับนะครับ ก็ดึงรถงวดนี้ดึงรถบรรทุก10ล้อนะครับไม่รู้หนัก เท่าไหร่นะครับแต่เท่าที่ทราบเฉพาะรถบรรทุกเนี่ยเกิน10ตันนะเห็นว่าประมาณ12ตันยังไม่รวมน้ำหนักบรรทุกนะครับไม่แน่ใจว่าบรรทุกอีกเท่าไหร่นะฮะช่างเองก็ไม่ทราบนะครับ ก็ติดตั้งเสร็จก็ดึงจริงเลยครับนะเพราะว่าเรา แจ้งลูกค้าไปแล้วว่าถ้าดึงไม่ขึ้นไม่ต้องจ่ายตังค์เขาก็เลยกล้าที่จะเสี่ยงนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็โดนไป ตัว2ตัวกันแล้วนะฮะบางคน3ตัวก็มีใช้งานไม่ได้เลยฮะดังนั้น พอเป็นอย่างนี้ลูกค้าก็เลย ต้องการความมั่นใจว่าถ้าดึงไม่ขึ้นเนี่ย แก้ปัญหาให้ได้ไหมโอเคได้ครับจัดไปครับก็คือ ก็ต้องออกแบบไปนะครับแล้วก็ไปทดสอบใช้งานจริงอย่างที่คลิปเมื่อสักครู่แวบๆเนี่ยแหละครับ ก็ติดตั้งเสร็จก็ภาพก็ออกมาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยนะครับก็คือ ติดบนหางโลเบสนะครับเพื่อไปดึงรถเสียนะเช่น รถบรรทุก10ล้อนะฮะ รถ อะไรล่ะรถบนถนนอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า เจ้าของเป็นเถ้าแก่ มีรถบรรทุกเป็นร้อยครับเป็นร้อยเลยทีเดียวครับดังนั้นเนี่ยมันก็ย่อมมีเสียบ้างการที่จะนำแมคโครไปดึงไปกู้มันก็ใช้เวลานะครับก็เลยต้อง ใช้วินไฟฟ้าซึ่งแน่นอนครับ ก็จะต้องมีประสบการณ์นะฮะ การใช้งานอย่างอื่นมาเยอะแล้วเพราะว่าเถ้าแก่เป็นเถ้าแก่มานานมากแล้วครับ เราติดตั้งไปเนี่ยแน่นอนครับ เมื่อรับแรงดึงขนาดนั้น ใหญ่ๆขนาดนั้น ก็จะต้องออกแบบให้ดีครับไม่งั้นมันวินดีอะไรดีก็ไปตกม้าตายเรื่องโครงสร้างเหล็กก็จะบิดเบี้ยวได้เพราะฉะนั้น มันก็ต้องคำนวณตรงนี้นะแล้วก็ดูโครงสร้างของตัวรถว่าฉีกขาดไหม ทุกอย่างครับมันจะต้องคำนวณทั้งหมดนะก็คือเช็คมันอาจจะดูซับซ้อนนะจริงๆไม่ใช่แล้วครับก็บอก รู้เรื่องเหล็กหน่อยเท่านั้นเองครับว่างานเชื่อมอะไรตรงต้องแข็งแรงไม่ให้แคร็กไม่ให้ฉีกไม่ให้ขาดอะไรพวกนี้นะครับ งานจึงจะออกมาใช้งานได้ดีไม่งั้นตามแก้ปัญหาตายแล้วครับเพราะว่าบางคันอยู่ไกลมากอีสานยันอีสานเหนือใต้เนี่ยอย่างเงี้ยเราแก้ปัญหาไม่ไหวครับแน่นอนครับวินไฟฟ้าจะช่วย แก้ปัญหาตรงนี้ได้มากก็คือเรื่องของการบริการหลังการขายที่ง่ายกว่าวินน้ำมันนะครับเราก็ทำวินน้ำมันด้วยนะครับแต่ไม่จำเป็นเราไม่แนะนำนะครับเพราะว่า service ยากนั่นเองครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมครับก็ถ้าเป็นวินไฟฟ้าก็จะต้องเป็นวินสเปคพิเศษกว่าปกตินะครับไม่งั้นใช้งานไม่ได้นะครับ นะมันจะต้องออกแบบมาสำหรับงานหนักโดยเฉพาะรวมทั้งเกียร์ด้วยฮะดึงเกิน10ตัน15ตันนี่ วินธรรมดา ทั่วๆไปใช้ไม่ได้แล้วครับที่ใช้มือเดียวหิ้วไปหิ้วมานั้นอย่าซื้อนะครับ นะใช้ไม่ได้จริงๆครับผมประกันได้เลยเสียเงินเปล่าแน่นอนครับเพราะถึงแม้เป็นวินมือหิ้วจากที่เราไปก็ใช้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นก็ ถ้าไม่เชื่อนะฮะก็ต้องเสียเงินไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะฮะจริงๆแล้วไม่ว่าจะซื้อจากที่ไหนนะฮะก็ ยื่นคำขาดไปเลยฮะว่าถ้าดึงใช้งานไม่ได้ผมคืนของได้นะอะไรเงี้ยไม่งั้นเราจะเสียเงินไปเรื่อยๆอย่างครับ แน่นอนครับเราติดตั้งมาแล้วเนี่ยนะครับมันก็ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับก็คือตัวรอกทดเนี่ยอันนี้สำคัญนะรอกทดหรือ snatch block เนี่ยนะครับ เผื่อจังหวะไปดึงที่เกินกำลังที่ผมออกแบบไปหรือทางทีมช่างเราออกแบบไปเนี่ยนะครับ ต้องรีบใช้นะครับอันนี้ผู้ใช้จะต้องรู้ด้วยนะครับว่าอันนี้เกินกำลังนะครับเกินกำลังแล้วแน่นอนครับเราก็เผื่ออุปกรณ์พวกนี้ไปให้เรียบร้อยครับ นะไม่ไหวเราก็ใช้รอกนะฮะอย่าฝืนเท่านั้นเองครับแต่ร้อยทั้งร้อยลูกค้าจะไม่ใช้แล้วครับรอกนะผมบอกเลยฮะ ส่วนใหญ่ผู้ใช้จะไม่ใช้รอกนะครับ เผลอไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นบางครั้งเราก็ต้อง จำจี้จำชัยหน่อยครับอาจจะดูน่าเบื่อน่ารำคาญหน่อยมันก็ต้องอย่างเงี้ย มัน ต้องมีประสบการณ์นะฮะมันก็เลยต้อง คอยแนะนำกันนะฮะเราก็เริ่มดึงจริงเลยครับแน่นอนฮะดึงจริงเนี่ย เราก็ <coughs> เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ชำระตังค์ไงฮะแน่นอนฮะเราต้องดึงก่อนฮะไม่งั้นเดี๋ยวผิดเงื่อนไขครับเราก็ต้อง ทดสอบก่อนนะเพื่อลูกค้าจะได้มั่นใจว่า เนี่ยว่าใช้งานได้จริงฮะจะเห็นว่ามีทั้งรถแมคโครโทษนะมีทั้งแมคโครมีทั้งรถบรรทุก10ล้อมีทั้งรถบนถนนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับแสดงว่าทำรับงานหนักนะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบใช้เกินกำลังนะครับเพราะว่าบางทีนึกว่าดึงได้ทุกอย่างเนี่ยนะฮะ มันก็เลยต้องเผื่อหลายๆอย่างฮะรวมทั้ง ระยะยาวๆเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าใช้ไปแล้ว เกือบปีอย่างเงี้ยแน่นอนฮะทุกอย่างมันก็เริ่มเสื่อมฮะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่อะไรเงี้ยเราต้องคอย แนะนำเรื่องการดูแลรักษาเบื้องต้นให้ด้วยนะครับหลักๆที่เสื่อมนะฮะก็คือพ้น1ปี2ปี3ปีไปแล้วเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกแบตเตอรี่นะครับส่วนตัววินโอยาวครับถ้าใช้อย่างถูกวิธีไม่กรอบครับมอเตอร์ก็จะไม่กรอบครับ พอเรามีช่างที่ประสบการณ์นะฮะแน่นอนครับมันก็ต้องแนะนำอย่างถึงพริกถึงขิงบางครั้งลูกค้า อาจจะไม่เข้าใจหรือลูกค้าที่เป็นมีพื้นฐานช่างอาจจะไม่เข้าใจก็ ถ้าหงุดหงิดไม่พอใจต้องกราบขออภัยครับเพราะว่าทางเราไม่อยากซ่อมจริงๆครับ ไม่อยากจะให้วิน ที่ซื้อจากเราไปเนี่ยใช้ได้นานๆนะฮะเพราะการส่งซ่อมซีมันเสียเวลาทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ทั้งคู่ฮะไม่อยากจะเสียเวลาไม่อยาก ให้เกิด ของที่ซื้อไปแล้วใช้งานไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องจำจี้จำไสหน่อยยังไงต้องกราบขออภัยนะถ้าหากว่า ลูกค้าบางท่านที่ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าแน่นอนฮะเราต้อง อยากให้ใช้งานได้ยาวๆนั่นเองครับนะฮะ รถบรรทุก10ล้อที่ถูกดึงไปเนี่ยครับท่านผู้ชมทางบ้านครับน้ำหนักเกิน ผมดูแล้วไม่รู้ข้างบนกระบะนั้นมีอะไรนะแต่ดูลักษณะเสียงวินแล้วน่าจะเกิน15ตันครับ หนักครับหนักครับไม่รู้ว่าล้อฝืดหรือเปล่า บางเจ้านี่ ไปโปะเบรกก็มีฮะเบรกไปเบรกลืมปลดหรืออะไรก็ไม่รู้ฮะ ขาดเลยครับหูขาดเลยฮะหูที่หัวก็ตีครับ นะลืมปลดนะครับ ลูกค้าจะ ชอบทดสอบเกินกำลังนะครับเพราะว่าร้อยทั้งร้อยนี่ ช่างอยู่ตรงนั้นนะครับอยากจะลองของหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะครับก็คืออยากจะรู้ว่ามันขึ้นไหม นะ คนที่ใช้ก็บอกว่าถ้าดึงไอ้ตัวนี้ขึ้นได้ที่งานที่เหลือนี่ผมก็ไม่ห่วงแล้วครับน่ะอย่างเงี้ยนะฮะลักษณะอย่างเงี้ยเช่นก็ ส่วนใหญ่จะ ถ้าจะพังก็พังต่อหน้าเลยวันที่ติดเลยอันนี้ไม่แนะนำนะครับเพราะว่าวินเนี่ยไม่ได้วัดกันที่อายุการใช้งาน1ปีครับมันวัดกันแค่ครั้งเดียวนะครับ เหมือนเราแบกของได้เต็มที่ได้50กิโลแล้วให้เราแบก60กิโลฮะ ยังไงก็ลำบากนะครับนะสนใจก็ ทักมาครับ ใน inbox ก็ได้นะครับในเพจของ Hi-Winch อะไหล่วินนะครับหรือ Line ID lock_win นะครับตัวเล็กหมดนะครับขีดล่างครับอย่าลืม TikTok ก็ได้ครับเรามี TikTok ด้วยนะครับก็ @hiwin ตัวเล็กทั้งหมดเลยนะครับ หรือจะตามผลงานที่เราทำไปแล้วรีวิวทั้งรถกระบะนะครับมีหมดเลยครับรถบรรทุกสารพัดรถเลยครับ ใน YouTube นะครับใน channel ของ YouTube ช่อง YouTube นะครับคือ Hi-Winch อะไหล่วิน โทษนะ Hi-Winch HDTV ครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ 0896687462 อันนี้เบอร์ส่วนตัวนะครับแต่ผมจะรับยากนิดหนึ่งครับบางทีติดสายยาวมากเพราะว่าเรื่องต้องอธิบายด้านเทคนิคก็ติดต่อเบอร์ที่2ฮะ0814437906 แต่ดีที่สุดก็คือส่ง inbox ครับทั้งไม่ว่าจะเป็น LINE หรือต่างๆที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้ครับ เพราะว่าบางทีรับปากหลายเรื่องหลายราวลืมครับโอ้โหลืมจริงๆครับต้องกราบขออภัยล่วงหน้าก่อนถ้าลืมนะครับแต่ถ้าส่งเข้า inbox ไม่ว่าจะเป็น LINE หรืออะไรต่างๆที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมจะไล่ตอบย้อนหลังได้ครับไม่ค่อยลืมฮะน้อยมากเลยที่จะลืมนะครับอาจจะช้าบ้างบางครั้งนะครับก็ รบกวน ส่งสติ๊กเกอร์ให้สักทีนะครับบางทีมันหลุดไปเพราะไลน์มันหลายหลายร้อยคนหลายพันครับ